สวัสดีครับ พบกับช่องบีเบิร์ดลำเพลิน Official นะครับ นะ
มีคฤหาสน์อยู่ทุกจังหวัด
มื้อนี้เราสิพาไปสัมภาษณ์แดนเซอร์500 ล้าน ค่าตัว500 ล้านมันยังคือพากันนั่ง สวัสดีครับ อันนี้น้อง
กินอิ่มกันเลยนอน
อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
น้องหญิงค่ะ นี่คือพ่อสวย
โอ้ย
สัมภาษณ์แอดมินเนี่ยแอดมินสิเว้าสู่ฟัง
กล้องเข้าซอย ว่า
แดนเซอร์500 ล้าน สาดทองคำ เบิ่ง
เขาเจ้า
สาดนี่ก็เป็นทองคำ
เขาเจ้าแฮ่งว่า
ผ้าห่ม ทอด้วย ไหมอิตาลีของแท้ กล่องผม ทั้งทำจากไข่มุกเยอรมันของแท้เบิ่งเอามาเบิ่งเบิ่งใกล้ๆ
แหล่
แค่จับ
<laughs> ซูมเบิ่ง
พ่อ
มุกแท้มุ
แหล่ มันแหล่ มันแหล่
กแท้จับแล้วมันสิอุ่นเพิ่นว่า
เออ
มันสิบ่เย็นจับปุ๊บร้อนเลย
เออ
เอามุกอันนี้ขึ้นแหล่
แม่นสุดยอดสุดยอดบ่เอา
เอาตอนจะมาแบบไหน
แดนเซอร์ค่าตัว500 ล้านแม่นบ่นี่
ก็ 500ล้านแหม
กระเป๋าเด้บัดนี้ กับ
กำไลแขนนี่ก็จากไอ้นี่เยอรมันของแท้
อืมอืม
ราชวงศ์
อืม
จากวัดญาติราชวงศ์บ่ได้ว่าอันนี้แท้
<laughs> รอยสักเด้บัดนี้รอยสักใส่อิหยังสักน่ะ
แขวน้ำแขวน้ำแขวแขวแขวน้ำแขวกับแขวปลอมจากอิตาลี
แล้วบัดนี้คิดเบิ่ง500 ล้านโตคิดเบิ่งต่อคนเดือนละ500 ล้าน
บ่วันละ500 ล้านดิต่อวันนี่เขาว่า
อะโตเบิ่ง ถังนั้นมาจากประเทศจีนมาจากราชวงศ์ถัง
<laughs>
ราชวงศ์ถัง
เศร้าอย่าดูเศร้า
มาจากราชวงศ์ถังแต่ว่าเสียที่มันเป็นสีเขียวราชวงศ์ถังตัวจริงจากจีนนะมันสิเป็นสีดอนๆ
บ่
พัดลม
หน่อยๆนึง
เออพัดลมเด้พัดลม
พัดลม
พัดลม
เออ
อันนี้บ่แม่นฮาตาลี
อืม
เพราะว่าของไทยฮาตาลีนี่ตกชะซิดซ้ายเลย
<laughs> เออ
อันนี้มาจากไสฮู้บ่
อืม
มาจากปากีสถาน ปากีสถานนี่มันสิร้อนเด้
<laughs>
เขาผลิตพัดลมแต่ละเทื่อนี่เขาต้องเฮ็ดพัดลมตัวใหญ่ๆ
เอาแบดเบิร์ด
เออ
อันนี้มันเป็นรูปพัดลมใหญ่
<laughs>
อันนี้เป็นรูปพัดลมใหญ่
เดี๋ยวเปล่ากำลังโฆษณาพัดลมอีดีพัดลมกับแบดเบิร์ดบ่เป็นใจให้
แบดเบิร์ด มาสิรีวิวพัดลม
เออกระเป๋า
กระจก
เออก็อยู่กระจกไว้
ตัวเธอซินโดเรลล่าอยู่ประเทศใด
ซินเดอเรลล่าอยู่
อินเดีย
ซินเดอเรลล่าสิมาอยู่อินเดียอิหยัง
ซินโดเรลล่าอยู่ ซินโดเรลล่าอยู่ประเทศใด
<laughs>
ซินโดเรลล่าอยู่ประเทศใด
ประเทศการ์ตูน
โอ้ยซินเดอเรลล่าอิหยังสิมาญี่ปุ่น
ตัวคิดเบิ่ง
ประเทศการ์ตูน
ซินโดเรลล่านะประเทศนั่นนี่เลยหมุนได้
เออ
หมุนได้บ่พอแนวติดตาต้องติดอยู่สิ
<laughs>
ซินโดเรลล่ายังแพ้ค่าตัว500 ล้านเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่เห็นบ่เนี่ย
เออ
เนี่ยติดต่อได้สามารถใช้ต่อได้
เออ เออ
ดีต้นมาคนตาติดไปนี่
แล้วกูก็ลอกของน้องออกน้องสิใส่ต่ออยู่โอ้ยไปเฮียไปใส่ล่ะ
<laughs>
นี่ล่ะค่าตัว 500 ล้านใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่เขาเรียกว่ารีไซเคิล
ไม่ได้ใส่ตอน
กระเป๋าด้วยป่ะนี่
ตาสองสั้นไปใส
กระเป๋านี่เด้
่
กระเป๋า
มันหนักมันหนักค่ะ
กระเป๋านี่
อืม
หนังอีแขของแท้จากสมุทรปราการ อันนี้จากไทย
<laughs>
ที่ผ่านมานี่คือจากประเทศต่างประเทศหมด
อันนี้ OTOP บ่
แต่อันนี้บ่แม่นโอท็อปซื่อๆ
บ่
โอพระลานชัยเพชรบ้านแพง
<laughs>
น้ำตรงมาจากสมุทรปราการ
เออ
ค่าตัว500 ล้าน แต่กระเป๋านี่ก็250 ล้านแล้ว
เออ
เดี๋ยวแนวติดตาก็มาติดตา
250 ล้านหรือ 250กีบ
บาดนี้
น้ำแม่
น้ำเปล่า น้ำแร่จากเทือกเขาหิมาลัยออกเข้มหน่อยนึง
ใช่
<laughs>
เพราะว่าต้องประหยัดเด้อค่าตัวต้อง500 ล้าน
เออ
ประหยัดไปยัง ประหยัดไปสร้างคฤหาสน์ไว้ซื้อสัตว์ไว้ซื้อสัตว์ทอง
เดี๋ยว บ่แม่น กระเป๋าอันนั้นบ่ปานใดแหมกระเป๋าอันนี้
ทองคำสักก่อนนะไง
มันบ่แม่นทองคำ
เออ
มันมาจากแร่ไง
<laughs>
มันก็เลยเป็นแร่ๆ เขาใส่แร่ เขาใส่แร่ผลิตกระเป๋า
เออ
แร่นี่มาจากถ้ำ
มันใส่หลายงานมันออกทุกงานเลยมันก็เลยแบบ
ฮะ
เดี๋ยว
ทางเนี่ยมัน
เดี๋ยวจะฝากหวี
เคลียร์หวีกัน หวี
เขี่ยหวี
แร่ อันนี้ทำจากแร่จริงๆ เพราะว่ามันแร่
เมื่อกี้กระจก Snow White แล้วอันนี้กระจกอิหยังเอา
ฮะกระจกวิเศษ อันนี้มีการพร้อม
ของพี่ดำบานเนี่ย
โอ้ย เอาเถอะเอาเถอะไปว่าเป็นแล้ว
เอารีวิวหวีหน่อย
ฮะ หวี ปืดว่าอยากสิบอกว่านี้หวีนี่ผลิตจากหยัง
เออ
บ่แม่นหนังอย่างพะยะพารา
เออ
ผลิตจากขี้หัวของแท้
<laughs> คือดำแท้ <laughs>
อันนี้ผลิตจากขี้หัวของเนี่ย
เออ
บื้อเป็นลืบเป็นลืบอยู่
โอ้
โอ้
หวีผู้ใดสัว
วิวาน
โอ้ย
หวีหวาน มึงก็ใส่หวีดำเนี่ย
ต้องของานมาได้ดี
บ่แม่นกระเป๋าอันนี้บ่ปานใดเด้มึงกระเป๋าอันนี้เป็นหยัง
ก็คิดเอา500 ล้านเอาใส่กระเป๋าจากแร่ของแท้
ชื่อ
อืม อันนี้เด้บัดนี้
ฮะ
กระเป๋าอันนี้เด้
โอ้กระเป๋านี้มันมีแบรนด์ของมันอยู่ นี่ไงมันเป็นแบรนด์ของมัน อันนี้เราพูดไม่ได้ มันเป็นแบรนด์ของเรา
<laughs> โอ้ย
ผมฝ่าล่ะ
ฮะ
ผมฝ่ามาจะใส่
พวกฟ้านี่บ่ จาก ไอ้นี่ขนไอ้หยังก็ขนสัตว์ที่ว่าอยู่ไอ้
อ๋อผ้าห่มผ้าห่ม
อุ้ยมันมี มันเหม็น
<laughs>
หาเน่า
ขนแกะแท้จากไอ้สวิตเซอร์แลนด์
มันสีอะไรคะ
เบิ่งติล่ะ แกะที่บ้านได้อาบน้ำ เคยเห็นเขาเอาแบตเตอรี่ไถแกะวะไถขนแกะที่บ้านได้อาบน้ำมันออกมามันสิดึงออกยากแบบนี้เลย
ถ่ายออกมาเป็นแบบนี้เลยบ่
โอ้ยพี่ฟ้า มันเป็นลูกเทพงวดที่แล้วคุณนะ
<laughs> เออ
พอการใช้ทำมาผ่าไปพอการใช้ให้นายที่เลย
<laughs> มันเป็นผ้าเน่าไปแล้วเอ้า
นั่นแหละพี่น้อง อันนี้จากสวิตเซอร์แลนด์อีหลีจากคนแกะสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ที่มันที่อยู่เทิงเถือกเขาจะเลี้ยงแกะเงา
อืม
พอแกะมันขนฟูๆค่ะเขาจะเอาแบตเตอรี่ไถ
อยู่ตรงเนินเขาบ่มันจะมีร่มโพ
ไถ แม่นแบบนั้นเลย
บ่
ตอนที่แกะบ้านแอบน่ะมันสิกินแห้งๆหน่อยนึง ทดลองแล้ว อันใดก็บ่สำคัญซ้ำศาสตร์สองพื้นนี่ศาสตร์ทองคำ สมกับค่าตัว500 ล้านอีหลี
เออ
แบบว่านอนผู้เดียว
แดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ๊ย
คุณค่าที่คุณคู่ควร
แดนเซอร์500 ล้านบ่มี
คุณก็สร้างตำนานไว้เด้วัดนี่
แดนเซอร์ว่าเต็มบาท แดนเซอร์ว่าเต็มบาท
พุ่น
มีแต่ตำนาน
กระเป๋าก็ใส่อีแขของแท้
เขากระดา
ของแท้ได้นี่อีแขนี่
เนี่ย
นี่เห็นบ่นี่ล่ะ
มันโตบ่ใหญ่เด้อนั่น
แม่นเป็นจังซี่
ลูกมันบอก
ลูกมัน
ลูกมัน ลูกแขก
พูดน่ะ แดนเซอร์ พูดน่ะ
อุ้ยใส่เจ้าของแบรนด์
อันนี้จากสหรัฐอเมริกา
ลุยลุย
โอ้ ยพูดน่ะลุยอันนั้นลุยวิตองกันบ่อันนี้อันลุยเย็บติดติดกันนี่เห็นบ่มันติดกัน
เงียบหลุยบ่
เย็บลุย เห็นบ่เย็บลุยมันสิหย่อๆนิดนึง
เออ
มันสิ
เออ
อันของปลอมนี่อยู่สหรัฐอเมริกาของปลอม
เออ
เขาเย็บดี
เออ
เย็บแบบกิ๊บหนังแท้
เอ๊ะกูเบา
เออ
ผ้าก็นุ่ม ของเฮาก็ผ้านุ่มอยู่
โอ้ยอย่าเอิ้นหลาย
แต่ว่ามัน
มันก็เลยจะบ่โฟกัส
เย็บหลุยหน่อยนึง มันก็เลยหย่อ
จะเรียกผู้บ่าวได้บ่มันจะบ่โฟกัส
หย่อ พอละ
ขอโทษไม่
มันหาแนวเว้าบ่ได้
เออ
กินหมากไฟแล้วจ้ะพี่น้อง
อันนี้คนเป็ดบอก
ฮะ
หมากไฟหวานหวาน
นี่บ่ ขนนกกระจอกเทศเด้
อุ๊ยน่ะไปเบิ่งเด้อในคลิปน่ะเนียนสุคน
ของแท้ นี่ number one
ฮะจริงเหรอคะ
อืมหน้าสวยอืม
สวย
มอง นี่ไงหน้ารอดทุกคนนะนี่
เลี้ยงติมแน่แอดมิน
โอ้ย
แอดเลี้ยงติมหนูแน่ แอดขา
โอ้ย
เอาไหม
แอดจ๋า
เอาไปเอามาสู่หมูกินนะ แม่ละหามีบ่
แอดมินหอยน่ารักคือหยัง
แม่ละหามีอยู่บ่
ไม่ค่ะ
ไอติมตัดบ่
มันมี
มีไอติมตัดบ่ถาม
เจ้าคิดเบิ่งพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวฟรีด้วยนะ
เขาติล่ะ
คิดเบิ่งแดนเซอร์ค่าตัวมือละ500
ฮะ
ล้าน ขอเงินแอดมินซื้อไอติม
<laughs> โอ้ย
เขาเจ้าพิมพ์ไปซื้อนี่ล่ะ 500 ล้าน
อุ้ย อุ้ยคือบิน
เขาเจ้าพิมพ์ผิด
สรุปแล้ว
บินยังต่ำ
500 บาท
ดีนั่นน่ะ
<laughs> 500 ถึง 600 บาทเด้อพี่น้องบ่แม่น500 ล้านเด้อ
บ่แม่น 500 ล้าน
อืม
เขาเจ้าก็ไปตีข่าวไปจั่งซั้นซื่อๆนี่ล่ะเพราะว่า
เขาเจ้าก็แซวกันซื่อๆนี่ล่ะ
แม่นเขาเจ้าแซวกัน
เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะเอ้า
ช่วยค่าตัว หางเครื่องมื้อละ500 ล้านหันไปหาพ่อกานต์ชัยดู ค่าตัวนักร้องสิมื้อละ2,000 ล้านพู้นบ่
<laughs>
เฮ้ย หาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายพอได้หัว
พอได้หัว